สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้นาอยู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะ บ่อเหล็กน้ำพี้นี่คือที่เขาเอาไปตีดาบกันค่ะของสมัยก่อนให้ถวายพระมหากษัตริย์กันนะคะเดี๋ยวนาพาขึ้นไปไหว้ พ่อกันนะพระขันพระแสงกันนะคะ ตอนนี้นาอยู่ที่อำเภอทองสังขารจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนไปไหว้พ่อกันดีกว่านะคะ บ่อเหล็กน้ำพี้หนึ่งเดียวในโลกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขุดหาบ่อแร่เหล็กนะคะ นี่ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะพี่ๆนะเขาก็จะขุดหากันนะคะ คนสมัยโบราณ ส่วนนี้ก็จะเป็นการวิธีการถลุงแร่เหล็กสมัยก่อนนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เขาก็จะใส่เตาถ่านแล้วถลุงแร่เหล็กกันค่ะนี่ค่ะ การทำตีดาบเหล็กน้ำพี้ค่ะถลุงให้เหล็กกลายเป็นของหลอมเหลวอะ แล้วเราก็ใส่บล็อกแล้วก็มาตีกันนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราแร่เหล็กเป็นหลอมแล้วใช่ไหมคะเราก็ครึ่งบล็อกแล้วเราก็มาตีเหล็กกันค่ะนี่ค่ะ วิธีคนโบราณสมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะ การตีเหล็กสมัยก่อน นี่ค่ะ ก็จะมีคนจับ เหล็กไว้ใช่ไหมคะขึ้นรูปดาบ แล้วก็จะมีคนช่วยตีสองคนค่ะ <coughs> นี่ค่ะจะเป็นของพิพิธภัณฑ์ค่ะ จะมีห้องต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นต่อไปนะคะพี่ๆตามมาตามมาตามมา มาเที่ยวบ่อเหล็กน้ำพี้จังหวัดอุตรดิตถ์กันแล้ว ต้นไม้เขาจัดสวยมากเลยพี่ๆดูสิ นี่ค่ะ จัดสวยมากเลยอ่ะ ต้นไม้เป็นพุ่มเลยอ่ะ อยู่บนเนินเขาค่ะพี่ๆพิพิธภัณฑ์เนี้ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะ พี่ค่ะเรามาไหว้ศาลเจ้าพ่อเหล็กน้ำพี้กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ทุกที่จะมีไก่ค่ะ <laughs> ที่นี่ก็มีไก่ด้วย นี่ค่ะพี่ๆสาธุ นี่ค่ะ เจ้าพ่อสามพระองค์ บ่อเหล็กน้ำพี้ นี่ค่ะเรามาไหว้ปู่กันค่ะองค์แรกก็จะเป็นพระกันค่ะองค์ที่สองก็จะเป็นพระแสงค่ะองค์ที่สามก็จะเป็นพระขันค่ะศาลเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะ นี่ค่ะ มากราบไหว้ปู่กันเนาะ พระกันพระแสงพระขันค่ะเรียงกันเลย พี่ๆค่ะเห็นไหมคะนี่อันนี้เป็นศาลรูปประคำยักษ์ค่ะเห็นไหมคะตรงศาลาค่ะ นะเอาดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะ รูปประคำยักษ์ค่ะ ข้างในก็จะเป็นศาลนะคะ <coughs> ศาลเจ้าพ่อเหล็กน้ำพี้เหมือนกันค่ะ มีการเสี่ยงอธิษฐานให้ยกเหล็กน้ำพี้ด้วยนะคะ แต่พอดีนาไม่ได้ขอพรอะไรนะก็พาพี่ๆมาชมกันนะคะ นี่ค่ะ เราไหว้ปู่กันนะคะ นี่ค่ะรูปประคำยักษ์พี่ๆเห็นไหมยักษ์จริงๆลูกใหญ่มากลูกใหญ่เท่ากำปั้นมือนาเลยแต่ละลูกอะค่ะ นี่ค่ะเรากลับลาปู่กันเนาะ ที่นี่แบบธรรมชาติมากเลยพี่ๆดูสิ อยู่บนเนินเขานะคะเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆค่ะพี่ๆนี่ค่ะนายดูบริเวณรอบเสียงธรรมชาติมากเลยอะ พี่ค่ะเราก็มาเจออีกศาลหนึ่งค่ะเจ้าพ่อเหล็กน้ำพี้เหมือนกันค่ะแต่นี้เขาจะเลือกที่พระขันพระแสงพระสุขค่ะ อันนี้ค่ะ ก็เหมือนกับองค์ศาลเมื่อกี้แหละค่ะแต่ชื่อเขาไอ้นั่นค่ะ พระขันพระแสงพระสุขค่ะ นี่ค่ะก็สวยมากเลย งดงามงดงามค่ะนี่ค่ะพอมีรูปประคำด้วยสวยไหมคะพี่ๆรูปประคำยักษ์เหมือนกันค่ะ เจ้าพ่อบ่อเหล็กค่ะ พี่ๆค่ะมี ศาลาของหลวงปู่ฟั่นด้วยค่ะ หลวงปู่ฟั่นอนาจาโรค่ะนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะหลวงปู่ พี่ๆค่ะมาดูไก่ค่ะไก่เยอะมาก <laughs> อันนี้ก็คงจะเป็นจุดรวมค่ะที่ ประชาชนเข้ามาถวายกันนะคะที่ศาลไก่เยอะมากเลยพี่นี่ค่ะสวยงามจริงเป็นศาลาไก่ช้างม้าวัวควายด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปบ่อเหล็กน้ำพี้กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะบริเวณโดยรอบที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ ร่มรื่นมากเลยพี่ต้นไม้แบบต้นใหญ่มากเขาบอกต้นไม้ใหญ่มาก พี่ค่ะนี่คือบ่อเหล็กน้ำพี้นะคะ นี่บ่อพระแสงค่ะอันนู้นจะเป็นบ่อพระขันค่ะมีสองบ่อค่ะ นี่ค่ะเว้นเลยรอบบ่อค่ะแล้วเขาก็จะมี ไม้เบ็ดอะค่ะตก แล่กันค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะเขาจะไม้เบ็ดเนี้ยค่ะ แล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นไอเนี้ยค่ะ เป็นแม่เหล็กค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็หย่อนเบ็ดไปเลยค่ะพี่ๆอันนี้มีแร่นะคะ นี่ค่ะจะถ้าตกได้ก็จะเป็นเหล็กน้ำพี้เนี่ยค่ะเขาก็จะเนี่ยค่ะจะดูดเป็นแม่เหล็กมาเลยนี่ค่ะ แต่นี้เขาคงไม่ได้เอาไปค่ะ ลูกน้ำพี้ค่ะ ลูกน้ำพี้น้ำพี้ประมาณนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เหล็กน้ำพี้ นี่ค่ะ โอ้ยพี่ๆค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ พามาเพื่อพี่มาเยี่ยมชมบ่อเหล็กน้ำพี้อำเภอทองแสงขันจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ บ้านเองพี่บ้านเองแต่น้ำไม่อยู่อำเภอนี้นะ <laughs> บ้านหมู่บ้านนี้ค่ะไงคลิปนี้นะขอจบเพียง แค่นี้ค่ะ ลาไปด้วยว่าบ่อพระขันเลยค่ะนี่ค่ะพี่ๆจะมีต้นไม้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะเป็นบ่อแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะตกกันไปอะค่ะ นี่ค่ะงั้นยังขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ